ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว LINE เกมเศรษฐีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผม SAKDAWAVE Channel อีกเช่นเคยนะครับหายไปเกือบอาไม่ใช่เกือบอาทิตย์ซึ่งบอกว่าหายไปเป็นอาทิตย์เลยนะครับผมสำหรับช่องนั่นเองนะครับซึ่งก็อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเป็นอาทิตย์สงกรานต์นั่นเองนะครับผมเนี่ยก็ไม่ได้มีเวลาทำคลิปเท่าไหร่นะเพราะว่าผมเนี่ยก็เนาะด้วยสายอาชีพนี้ด้วยนะครับผมสายอาชีพตำรวจเนาะมันก็ทำให้มันมีอ่าแบบว่าต้องดูแลนะครับหลายๆเรื่องนะในวันสงกรานต์นั่นเองนะครับทำให้ผมเนี่ยไม่มีเวลาในการลงคลิปนั่นเองอันนี้ต้องขออภัยจริงๆเลยนะครับผมโอเคมาเข้าเรื่องกันต่อนะครับผมสำหรับเกมเศรษฐีนั่นเองนะครับมีตัวละครใหม่เข้ามาเนาะเป็นในส่วนของตำนานบลูนั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าตัวนี้นี่สาวๆเนี่ยน่าจะชอบกันน่าดูนะครับสำหรับ ตัวละครนี้เนาะเป็นตัวละครแบบเขาเรียกว่าอะไรผมก็ไม่ได้รู้รายละเอียดมากเท่าไหร่นะรู้สึกว่าจะเป็นดาราเนาะหรือเซเลบนะครับผมของ ไม่ไม่ไม่มั่นใจว่าฝั่งไทยหรือฝั่งเกาหลีเนาะก็ใครที่รู้ก็คอมเมนต์กันไว้ใต้คลิปด้วยนะครับผมอันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะไม่ได้อ่านคอมเมนต์อะไรเลยนะครับผม โอเคนะก็วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับในส่วนของตัวละครใหม่อย่างตำนานบลูนั่นเองนะครับแต่ก่อนจะรีวิวเนี่ยก็ขอขอบคุณนะครับผมพี่กายนะ FCC สี่สิบสาม อีกเช่นเคยนะครับสำหรับเป็นสปอนเซอร์หลักใจดีนั่นเองนะครับสำหรับ การให้ใช้ให้ยืม ไอ ดี นะครับมารีวิวตัวละครใหม่นั่นเองเนาะพี่กายเนี่ยบอกเลยว่าปิดนะครับตอนแรกเนี่ยมีเพชรเนี่ยก็เยอะพอสมควรนะโดนไปประมาณ สามหมื่นสี่พัน สามหมื่นห้าพัน ประมาณนั้นนั่นเองนะครับบอกเลยว่าโคตรจะเยอะนะ สามหมื่น กว่าเพชรนี่ก็สุดๆแล้วนะครับผมสำหรับตำนานบลูนั่นเองนะครับก็ขอขอบคุณพี่กายไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ skill กันก่อนนะครับว่าตัวละครบลูเนี่ยน่าใช้มากน้อยแค่ไหนนะครับผมเดี๋ยวเราไปดู preview skill กันเลยดีกว่านะครับผม โอเคครับมาดูในส่วนของ skill แรกของเจ้าบลูกันก่อนนะครับผมทุกครั้งที่ทอยลูกเต๋าครับโอกาส สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อัพเต็มเลเวลสามสิบจะเป็นโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมชาร์จโล่ super shield สูงสุดสองชั้นนั่นเองนะครับผมแล้วก็เมื่อไม่แสดงผลครับบวกเพิ่มเติมอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ถือว่าเป็น skill basic ของ meta นี้เลยนะกับโล่ super shield นั่นเองนะครับผมแล้วก็ skill ต่อมาเนี่ยเมื่อก่อสร้างอาคารสามหลังครับโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ย้ายไปยังตำแหน่งที่ยืนครับแล้วก็เมื่อไม่แสดงผลครับบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะอันนี้บวกเปอร์เซ็นต์นี่เพิ่มค่อนข้างที่จะสูงมากเลยนะครับผมก็สร้างไม่ออกไม่ออกสองรอบนี้ก็การันตีที่จะรอบที่สามนี้ก็คือติดแน่ๆนะครับผมสำหรับเจ้าตัวแปลนเนี่ยที่บวกเปอร์เซ็นต์เยอะขนาดนี้ครับผม แล้วก็ skill ต่อมาของเจ้าบลูครับผมเมื่อตก landmark หรือก่อสร้าง landmark ครับโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเปิดโอลิมปิกนะแล้วก็ดูดฝั่งตรงข้ามเนี่ยหน้าหลังสี่ช่องนั่นเองนะครับผมก็มี skill ที่สามารถ combo กันได้นะครับผมบอกเลยว่าน่าจะเป็นตัวละครอีกหนึ่งตัวนะสำหรับสายล้มละลายที่น่าจะติด meta แน่นอนครับผมสำหรับเจ้าบลูนั่นเองนะแล้วก็ในส่วนของ skill ต่อมาครับผมเป็น skill ตัวละครอีกอันนึงครับเมื่อเริ่ม turn ของฉันครับโอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับเลือกเคลื่อนย้ายไปยังพื้นที่ใดก็ได้ครับใน map ครับแล้วก็สร้าง landmark ทันทีนั่นเองครับเป็น skill เหาะเหินเดินอากาศเริ่ม turn นั่นเองเนาะแล้วก็ skill ต่อมาครับผมใน turn ของฉันครับเมื่อตกพื้นที่ตัวเองครับโอกาส แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับนำสิ่งติดตั้งแล้วก็ skill พวกอัญเชิญเนี่ยที่อยู่ในแถวที่ของบลูตกนั่นเองนะครับเอาออกหมดเนาะแล้วก็เปลี่ยนฝ่ายตรงข้ามที่อยู่ในแถวเดียวกับบลูเนี่ยเป็นหุ่นกระบอกนั่นเองนะครับผมหุ่นกระบอกเนี่ยก็คือแบบว่าอารมณ์หุ่นไล่กาผมไม่สามารถใช้ skill อะไรได้เลยนะครับเป็นตัวละครง่อยๆที่ไม่มี skill อะไรเลยนั่นเองเนาะแล้วก็ skill ต่อมาครับเมื่อทอยลูกเต๋าผ่านฝ่ายตรงข้ามครับโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับใช้เอฟเฟกต์หัวใจเต้นตึกตักนั่นเองนะอันนี้บอกเลยว่าเป็น skill คีมุนไม่ใช่คีมุนเออคีมุนถูกแล้วครับผมเป็น skill คีมุนเนาะเดินผ่านก็ ใช้เอฟเฟกต์หัวใจเต้นแรงนะครับผมแล้วก็โอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกันการขโมย marble ซึ่งเป็น skill ที่ดีสำหรับ meta นี้มากเลยนะเพราะว่าตัวขโมย marble เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนั่นเองนะครับผม โดยในส่วนของ costume ของเจ้าบลูเนี่ยตอนนี้พี่กายยังไม่ได้จัดนั่นเองนะครับผมพี่กายบอกว่าเดี๋ยวจะจัดแน่นอนนะผมอันนี้ก็รีวิวในส่วนของตัวตำนานที่แบบยังไม่มี costume ก่อนนะครับมามันก็สามารถเล่นได้นั่นแหละครับสำหรับเจ้าตัวบลูเนาะโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของจี้ที่ผมใช้กันเลยดีกว่าเนาะกับเจ้าบลูครับ โอเคครับในส่วนของจี้นะที่ผมเลือกใช้นะครับผมจะเป็นในส่วนของนี่เลยครับหมวกอัศวินไทเทเนียมที่มีอ่าออฟตัดนางฟ้าแล้วก็กันเอฟเฟกต์อันตรายที่เอามาเผื่อกันพวกหุ่นไล่กาอะไรพวกนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็เกาะลอยฟ้านะครับเป็นเกาะลอยฟ้าจะเป็นเกาะลอยฟ้าหลุมดำก็ได้หรือเกาะลอยฟ้ากักขังก็ได้ครับผมบัตรเชิญราชาที่ถูกในประเทศครับแล้วก็ในส่วนของจี้สุดท้ายเอามากันตัวพวก victory เยอะๆอย่างรองเท้ายูนิคอร์นที่สามารถนำมาใช้กับหัวมุมได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มเกมแรกกันเลยดีกว่านะครับผมเดี๋ยวเราตัดมาตอนหาผู้เล่นเจอกันเนาะไปกันเลยครับผม โอเคครับมาอยู่ในส่วนของเกมแรกตาแรกนะเราเจอกับ Evo Aquabel นั่นเองนะครับมีจี้ในส่วนของหมวกกำแพงเหล็กด้วยนะ ก็นี่เราก็มีนะคนละลายนะคนละลายเขาสีทองนะเราสีแดงนะครับผมแต่รู้สึกว่าเขาจะมีจี้ dark อีกอันหนึ่งด้วยแล้วนี่ไงจี้ที่เอ่อทอยนะแล้วก็กันเนรเทศเออพูดง่ายเป็นจี้เนรเทศนั่นเอง มาเราก็อย่ายอมครับตอนนี้โอเคเขาทอยพลาดเป็นที่เรียบร้อยนะมันจะทอยสองออกสามครับไม่ใช่ปัญหานะ อ่า warp ไม่ได้นะจ๊ะโอเคครับเลือกที่จะสร้าง landmark นะในส่วนของลายสี่นะ ได้ warp warp ไหมโอเคครับ warp เรียบร้อยครับเนรเทศเราออกนะทอยสิบสองไปก่อนครับสวยงามพระรามสองมากครับแม่โอเค เดี๋ยวเรามาอ่าเขาเรียกว่าโชว์ skill ให้ดูกันนะครับผมในส่วนของ โอเคเป็นหุ่นเรียบร้อยครับผมนี่ไงเมื่อตกนะพื้นที่แถวเดียวกันนะครับผมเมืองตัวเองนะจะเสกเป็นหุ่นกระบอกและนำสิ่งติดตั้งออกแล้วก็จัดโอลิมปิกทันทีครับผมแล้วยังไงดีครับโอเคครับนางฟ้าโดนตัดครับกู้ไหมกู้ไหมครับโอเคครับเขากู้ครับกู้แล้วไงครับกู้แล้วก็เชิญต่อโอ้โหติดหมวกป้องกันครับไม่ใช่ปัญหาเอาเดี๋ยว ทำไมหมวกป้องกันเขาไม่เอาเด้งอะ ฮัลโหลทำไมหมวกป้องกันเขาไม่เด้ง เกิดอะไรขึ้น ทำไมหมวกป้องกันเขาไม่เด้ง ทอยไปครับเอาชิบหายเดี๋ยวเดี๋ยวรู้สึกว่าจะทอยเบิ้ลสามครั้ง ชิบหายไหม ออกไหมขังคุกออกไหมครับโอเคครับขังคุกออกครับสวยงามมากครับผมถอยหลังมาครับถอยไปที่สี่ครับผม นี่สวยงามเดี๋ยวเรามันดูทรงแล้วนะไอโวควาเบลก็น่าจะ จี จี เรียบร้อยนะครับผมโอเคคุณขังออกนะครับ แล้วก็ผมขอจัดแลนด์มาร์คมาตรงนี้ครับ โอเคหมวกเขาออกหนึ่งรอบครับและยังไงครับและเรียบร้อยครับผมจบเป็นที่เรียบร้อยสำหรับเกมแรกครับผมเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเกมที่สองกันดีกว่าครับ โอเคครับมาอยู่ในส่วนของเกมที่สองเป็นที่เรียบร้อยครับผมตอนนี้เราเจอกับคีมุนนั่นเองเนาะมาเลยครับผม ยังไงดีโอเคครับเราได้เปิดก่อนนี่มาดูกันว่าจี้เขาน่าจะโหดไหมถ้าเปิดก่อนเนี่ยเราค่อนข้างที่จะเสียเปรียบนะแต่เขามีจี้โหดนั่นเองนะครับผม ไหนขอส่องดูหน่อยสิเดี๋ยวทอยสิบสองไปก่อนครับ โอเคจี้เขาจี้เขาก็โหดพอสมควรนะเออเดี๋ยวเราว้ามาตรงนี้ก่อน สร้างไปก่อนครับสามหลังสวยงามมากครับผมสามหลังติดโอ้โหแต่ว่าแลนผุดเขาออกนะ ก็จัดเมืองไว้ตรงนี้ก่อนครับผม ยังไงต่อดีอ่าขอคิดก่อนนะ ถ้าโอเคเราได้ในส่วนของการ warp นะจากไอตัว ขังไอไม่ใช่ขังเขาเรียกว่าอะไรไอเกาะหลุมนะเกาะหลุมดำลอยฟ้านั่นเองนะครับผมอันนี้ผมเลือกเปลี่ยนมาใช้ในส่วนของเกาะหลุมดำลอยฟ้าเนาะ ถอยห้าไปครับ ถอยสามออกห้าก็ไม่เป็นไรครับไม่ใช่ปัญหาครับเพราะว่าเต่าแลนออกสามนะ เอ่อสร้างไป สวยงามมากครับผมเอ่อขอติดตั้งกับดักสปริงไว้ตรงนี้ก่อนครับแล้วก็สร้างหลุมดำช้อนไว้ตรงนี้บวกกับจัดเมืองไว้ตรงนี้ครับสวยสร้างหลุมดำช้อนไว้ได้กลับมุมไหมรู้สึกว่าจะได้กลับปะ กลับไหมสวยงามมากครับผมรองเท้ายูนิคอร์นออกครับ อ่าผมขอเลือกที่จะมาลายนี้แล้วกันนะแล้วก็เลือกที่จะ warp ไปยังแถวเมืองนี้ครับผม เพื่อที่เราจะนะกันในส่วนของสิบสองเขาครับผมไม่ต้องโดนอ่าสาบนะเขาเรียกว่าจะไม่ต้องโดนสาบแล้วก็เอฟเฟกต์อาจจะไม่ค่อยโดน debuff หรือการโจมตีเท่าไหร่นะครับผมขอเลือกที่จะมาตรงนั้นเนาะเขาทอยมาครับลายสิบสองหลังเนาะ ยังไงดีครับ ยังไงดีโอเคครับเขาเหยียบเมืองเราแล้วยังไงต่อ take มา take มาโฮเดอโอทาวลูดยังไงดีครับ โอเค นำสิ่งติดตั้งออกครับ อันนี้เขาจะไม่สามารถสาบในส่วนของอ่าจะไม่สามารถใส่ debuff หัวใจเต้นตึกตักได้นะครับผมเพราะเรา เขาไม่ได้ผ่านเรานะเขายืนอยู่ที่เดียวกับเราครับแต่ว่าเขาดูดออกครับดูดออกแล้วก็บัตรเชิญออกแบบนี้จ่ายไม่จ่ายครับแต่ก็ยังไงดียังไงดีโอเคครับจ่ายครับโล่แตกไปหนึ่ง อี เอ ยังไงมา ถอยผ่านแล้วจังหวะนี้ผมไม่ใช่ผมสิเขาเลือกที่ถอยผ่านครับเลือกโอ้ไม่ผ่านเลยถอยสอง ยังไงดี ยังไงดีโอเค โอเคถอยเบิ้ลสามรอบแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบดิ หวานเจี๊ยบยังไงดี นางฟ้าไหมนางฟ้าไหมตัวเองนางฟ้าขาดนะเออโอ้โหโดนกู้ไปครับโอ้โหแล้วได้ห่อเหินเดินอากาศแบบนี้บอกเลยว่าไหนหลุมดำช้อนไว้ก่อนครับแล้วก็จัดเมืองครับโลแตกไปหนึ่ง อี เอ ครับแล้วก็ได้กลับหัวมุมสำหรับรองเท้ายูนิคอร์นนั่นเองเนาะขอเชิญมาหน่อยครับเชิญมาไม่ออกครับไม่เป็นไรครับหมวกเขาเลยโอ้เขามีโล่เขามีโล่เขามีโล่ไงไอ้บ้านโล่อะโอเคครับเสกเป็นหุ่นกระบอกครับแบบนี้บอกเลยว่า จี จี แน่ จี จี แน่จูดตัวจ้าบมาครับและในจังหวะนี้บอกเลยว่าคีมุนคีมุนนั้นไม่รอดครับผมจบเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับเกมที่สองครับเดี๋ยวเราไปต่อในส่วนของเกมที่สามกันเลยดีกว่าครับผม มาสู่ในเกมที่สามกันครับผมตอนนี้เราเจอกับตำนานพริ้วนั่นเองนะมีกันวิกแบบนี้เราก็ค่อนข้างสบายใจนะครับสำหรับการเจอพริ้วนะเราได้เปิดก่อนครับสำหรับเกมนี้นะแล้วก็เหาะเหินเดินอากาศออกครับและแลนผุดเขาออกแลนผุดออกดีจริงๆในเมืองคุณแบบพวกนี้เนี่ยจัดไปครับแต่ว่ามันติดในส่วนของเอฟเฟกต์อ่าเขาเรียกว่าอะไรเอฟเฟกต์ฝันร้ายนะก็ไม่สามารถจ่ายค่าผ่านทางอะไรได้นะครับผมเลือกกับผมจากรองเท้ายูนิคอร์นครับผมขอเลือกจะมามุมนี้นะแล้วก็สร้างไว้ตรงนี้ครับเผื่อได้ทอยเบิ้ลสองอะไรพวกนี้ด้วยนะครับผมเคสร้างสวยงามครับช้อนหลุมดำไว้ที่เดิมแล้วก็จัดนิทรรศการก่อนครับผมหรือจัดโอลิมปิกนั่นแหละมา มีถ้าถ้าถ้าหาออฟไอเมืองคูณสองสี่แปดได้นี่จะโอเคมากนะไอเมืองคูณล็อกอ่ะอืมเอามาแทนออฟอะไรดีว่ามีออฟตัดนางฟ้ามี ออฟออกเกาะออฟเบิลแล้วก็ออฟค่าผ่านทางไอ ตกตกแล้วได้ไอค่าผ่านทางเพิ่มอ่ะ ผมว่าถ้าจะเอาออกจริงอาจจะเป็นออฟเบิลนะอาจจะเอาออกนะครับผม โอเคครับตาในส่วนของพิวแล้วนะยังไงดีครับ เคพิวไม่ได้ว้าผมแต่เขาทอยสิบสองมาหลังครับแล้วก็ได้สี่แบบนี้เมืองก็ได้แค่คูณครับผม อะไรเนี่ยโอ้เขามีหมัดเหมียวเขามีเจ้าตัวหมัดแมวตัวนี้นั่นเอง หมัดแมวนะ ที่ทอยหน้าหลังแล้วก็เตะนั่นเองครับผมสำหรับเจ้าหมัดแมวตัวนี้นะโอเคครับซื้อเป็นที่เรียบร้อยครับโดนเทคนะ แล้วก็ทอยสี่ครับแบบไม่เบิ้ลแบบนี้ค่อนข้างที่จะเข้าทางเราครับผมโดนอะไรไหมโอเคครับหมวกออกครับแล้วก็นี่ไงครับเอฟเฟกต์การมาเบิ้ล ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ออกครับและยังได้ในส่วนของการวาร์ปในต้นเกมด้วยครับผมอันนี้เดี๋ยวผมจะอ่าเสกคุณเป็นที่เรียบร้อยครับผมเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยผมจะให้มาดูทุก skill พยายามให้ดูทุก skill ก่อนนะครับอ่าว่ามันหัวใจเต้นตึกตักเนี่ยเรารู้สึกว่าจะออกเหลือแค่หัวใจเต้นตึกตักกันนะที่ยังไม่ออกนะจากการที่เล่นเกมที่ผ่านๆมานั่นเองนะครับอันนี้ผมขอเลือกกลับมายังหัวมุมนี้แล้วก็เลือกมาสร้างแลนด์มาร์กก่อนครับผม โอเคครับสร้าง landmark ช้อนหลุมดำเหมือนเดิมครับ โอเคอันนี้ผมขอไม่ที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอ่าไม่ที่จะจัดโอลิมปิกอะไรพวกนี้เท่าไหร่นะครับอ่าแบบว่าจัดเพื่อดูดเขาเลยอันนี้เพราะว่าผมอยากจะให้เห็นนี่ครับ skill หัวใจเต้นตึกตักออกแล้วครับแล้วก็โดนเป็นที่เรียบร้อยครับเมื่อเราตกนะ ยังไงดี ยังไงดีเมื่อเราตกเมืองตัวเองหรือเมืองฝั่งตรงข้ามนะครับก็จ่ายค่าผ่านทางไปนะแล้วก็ติดตักกับ ไม่ <laughs> ใช่ติดตับกับติดตั้งกับดักสปริงแล้วก็ดูดจวบจ้ามาตรงนี้ครับยังไงดียังไงดีครับนางฟ้านางฟ้าไหมครับนางฟ้าใช่นางฟ้าและนางฟ้าขาดครับบอกเลยว่าช็อตนี้เรียบร้อยครับผมสำหรับตำนานพริ้วนะครับผมก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยผมสำหรับสามเกมที่ผ่านมาครับเดี๋ยวเรามาดูกันท้ายคลิปไม่ใช่ดูกันท้ายคลิปต้องบอกว่ามาสรุปทั้งหมดที่ผ่านมานะครับผมสำหรับเจ้าตัวตำนานบลูนั่นเองนะครับเป็นตัวละครสายล้มละลายที่ผมบอกเลยว่า skill เนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากเลยนะครับผมมีในส่วนของ skill ดูด skill สร้าง land แล้วก็มีในส่วนของป้องกันการขโมย marble ที่เป็นเอฟเฟกต์หรือว่าเป็น skill ที่เหมาะกับ meta นี้มากๆเลยนะครับผมและก็ยังมีในส่วนของการสาบเนาะเป็นตุ๊กตาแล้วก็เมื่อเดินผ่านเนี่ย ก็ยังโดนในส่วนของหัวใจเต้นตึกตักด้วย debuff ตัวนี้เนาะแล้วก็ผมบอกเลยว่าตัวนี้จะเด็ดมากนะครับถ้ามี costume นั่นเองนะแต่ว่าตอนนี้พี่กายยังไม่มี costume นั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวถ้ามี costume แล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูเองนะครับผมก็เพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ปิดตัวละครบลูหรือว่าตัวละครในอีเวนต์เนี้ยปิดกันไปเท่าไหร่นะครับแล้วก็ปิดตัวอะไรกันบ้างคอมเมนต์กันไว้ใต้คลิปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ